เดินเดียว
แล้วแล้วเรากดเดิน เฮ้ยจะตกจะตก เฮ้ยมันยากจริงๆนะเนี่ยพูดตรงๆเฮ้ยอุ้ย
เจอ เฮ้ย
โอเคถ่ายเดี๋ยวเอาตรง เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอึ๊บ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  เฮ้ยยืนไว้อะไรกันเลยเหรอเนี่ย นะครับตอนนี้เราก็
ไม่ อะไรเรา
มาเจอบ่อลาวาธรรมชาติหรือเปล่าวะ
ธรรมชาติธรรมชาติ
โอเคธรรมชาตินะครับ ก็ การโหลดลงลาวานะมัน แบบธรรมดาโอ้ย
เอา
อันดับแรกนะครับเดินมาโหมันไว้อะไรเลย
เดี๋ยวชะเง้อหน้ามองดูสักหน่อย
ไปแล้วโอ้ยแย่นี่เป็นไงโอ้โห เออเออเดี๋ยวมาแป๊บนึงไปเข้าห้องน้ำก่อน
เยอะแยะ
เอออ่าฮะอ่าฮะแกจ้านายคิดว่าเรานาย คิดว่าเราเปล่า จัดการจัดการจัดการเร็วเร็วเร็ววอนวอน ขึ้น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 โดดโดดโดด ขุด ลงไปแล้วลงไปแล้ว ขุดทีช่วยขุดช่วยขุดหน่อย ช่วยขุดช่วยขุด เร็วเร็วเร็วอย่างนี้นี่ไหวไหว ฮึบ ลาก่อนเพื่อนโกยโกยโกย
ตัดออกตัดออก ทำลายหลักฐานทำลายหลักฐาน
ทำทำทำแล้ว ดินดินดินอยู่ไหนวะ เอาดินหาย ให้ขุดนอกบ้านขุดนอกบ้านขุดอยู่นอกบ้าน ไปดินหายเพื่อนขุดอยู่นอกบ้าน มันเมฆเกิดขึ้น หิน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 ขุดข้างบ้านมึงอะมีใครมีใครรู้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนียนมากปึ๊บปึ๊บโอ้โหคนเนียน โอเค
โอ้ยไปชิงช่องมามันจริงเว้ยเอ้ยไม่ใช่เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเกิดขึ้นไม่รู้
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเมื่อกี้จำได้ว่ายืนอยู่ตรงนั้นนะเนี่ย
เฮ้ย creeper
โอ้ย
ฟาร์มข้าว
โอ้ยฟาร์มข้าว